เอาเลยเอาไปดูนะลูกเอ้ย
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณแม่
โอ้ยแม่พาลูก
สวัสดีคุณปู่
ตาตา
ตาตา
ตาเหรอ
เอาไม่เอาไปได้ไหม กลัวกลัวเป็นภาระ
ไปเถอะนี่ไว้คุ้มครอง
ไปด้วย
เหรอไปไปกับพ่อใช่ไหมลูก
ไป
เขาจะช่วยเหลือเรานะพ่อ
เหรอ ช่วยอะไรพ่อได้บ้างเนี่ย
ได้ทุกอย่าง
ยามพ่อเหงาอ่ะ
ร้องเพลงให้พ่อฟัง
อุ้ย
โอ้ ไหนลองลองร้องกล่อมพ่อสักเพลงดิ
ได้คุณพ่อ
อืม
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปรู้เหรอลูก
อ้าว
เป็นเนื้อเพลงคุณพ่อ
อ๋อเหรอ
วงอะไรล่ะหลาน
มอกก้าคาเด้ง
ชื่อชื่อเพลงอะไร
สกาวาไลตี้
เ
เฮ้ยนี่เป็นเพลง
ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่ฟังแล้วไม่เอาละ
อ้าวยังร้องไม่ไปถึงไหนเลยคุณแผนเหลืออะไรอีกไหมสองอย่าง
พ่อไปด้วยนะ
เดี๋ยวพ่อจะไปเป็นเพื่อนด้วยแล้วจะไปไงกันดีเนี่ยเอาม้าไหม
มีมีม้าเหรอ
เฮ้ยเหนื่อยมากเหนื่อย
เอานี้มาทำอะไร
มาขายม้า
อันนี้มาขายใช่ไหมเนี่ย
มาขาย
ตัวเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
โอ้
ขายถูกเหรอ
ทำไมขายถูกแก
สมัยก่อนขายถูก
เอาเหรอ
เอาเอาเอาตังค์ไปนะไปให้น้ำเกลือนะ
เดินทางค่ะพ่อเดินทาง
ไป
ไปไปเลย